าว เงินไหลมาด่างเหลืองของน้าเล็ก ใบที่สองใบที่สามขึ้นมาแล้วนะเนี่ย ความด่างของเขาก็ สวยงามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละไม้มงคลที่น่าปลูกเลี้ยง ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ ยามค่ำคืนน้าเล็กก็พามาชม ไม้สวยๆของน้าเล็กฮะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะ เรียกว่าเงินไหลมาด่างเหลืองนะ หรือ ไม้ตระกูลซิงโกเนียมนะ เนี่ย ต้นนี้นะ ถ้าพูดถึงความเป็นมงคลนะครับ ชื่อมันก็บอกแล้วว่าเงินไหลมานะ ก็เป็นไม้ที่ว่า ไม้มงคลเรียกทรัพย์ นะด้วยนามเป็นมงคลนะ สำหรับต้นนี้ได้มาก็ น่าจะ สามสี่ สัปดาห์แล้วนะประมาณ สองสาม สัปดาห์อ่ะประมาณนั้น ได้มาตอนนั้นใบเดียวนะก็พร้อมกับหนึ่งหลอดนะเนี่ย ตอนนั้น ใบนี้ยังเป็นหลอดอยู่นะเนี่ย เนี่ยมีมีด่างติดมาด้วยหน่อยๆนะด่างไม่เยอะ นะเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็เพิ่มได้มาอีกหนึ่งหลอดนะ นี่ฮะ ใบเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะ นี่แหละ ไม้มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ใบหลอดแรกเนี่ยมันจะเล็กหน่อยนะเพราะว่าเป็นหลอดจากการ ชำข้อนะชำข้อมันก็จะเล็กแล้วต่อไปก็ค่อยแบบโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพอหลอดที่ เพิ่มขึ้นอีกนะก็จะ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะเนี่ย หลอดที่อยู่ตรงนี้นะสำหรับการเนี้ยการ การใหม่เนี่ยเนี่ย แล้วก็ดูความด่างของเขาความสวยงามของเขาก็จะ แตกต่างจากใบแรกไปเรื่อยๆนะ ต้นนี้เป็นไม้ของแถมนะนะไม่ได้มีราคาอะไรนะเลยก็ ซื้อมาซื้อต้นใหญ่ ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นซื้อต้นละแปดสิบบาทหรือหกสิบบาท ก็เขาก็แถมต้นนี้มา ซึ่งต้นนี้เขาวางขายอยู่เฮียป๋องบอกโอ้โหตอนนั้น หกร้อยกว่าบาท เนี่ย แถมให้น้าเล็กสุดยอดเลย แต่เราก็คงไม่ต้องไปพูดถึงราคานะน้าเล็กก็ จะ พูดถึงเรื่องของ คุณค่าของมันนะ คุณค่าต่อจิตใจของไม้ที่เราเลี้ยง มันเจริญเติบโตและเรามีความสุข ก็แค่นั้นเองนะเพราะเราก็ไม่ได้หวังไป ทำกำไรค้าขายต่อนะ เพียงแต่เราเลี้ยงดูแล้วมันเจริญเติบโตสวยงามนะมีใบ ที่สวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะ และต่อไปเราก็สามารถที่จะขยายเพิ่มนะ อาจจะ ทำธุรกิจค้าขายก็ได้หรือว่าเอาไม้นี้ไปมอบเป็นไม้มงคลให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นของที่ระลึกอะไรก็ประมาณนั้นนะทำได้หมด นะ ดังนั้นเราอย่าไปมองถึงราคากันอย่างเดียวนะ ก็เป็นข้อคิดจากน้าเล็กฮะนะ ความเป็นมงคลเขาอยู่ที่ไหนอยู่ที่เรามาดูและเรามีความสุขเรามาดูและเราสบายใจนะ แค่นั้นก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วนะ อย่าไปหวังโชคลาภที่ได้จากต้นไม้ นะ ส่วนใหญ่มันก็ได้จากตัวเราเองนี่แหละนะ ขยันทำมาหากินมันก็จะ มีเงินมีทองเก็บและรู้จักเก็บรู้จักใช้จ่ายมันก็จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้นะ ก็ประมาณนั้นฮะนะ อ่ะครับผมคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ